สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องจำนวนเชิงซ้อนข้อที่ สิบห้า จงหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ พร้อมทั้งเขียนเวกเตอร์แสดงรากที่หาได้ในระนาบเชิงซ้อน ข้อ หนึ่ง ลบ แปด i เมื่อ n เท่ากับ สาม ให้ z เท่ากับ r วงเล็บ cos ซีตาบวก i sin ซีตาเป็นรากที่ สาม ของลบ แปด i จะได้ z กำลัง สาม เท่ากับลบ แปด i เนื่องจากลบ แปด i เท่ากับ แปด วงเล็บ cos สาม พายส่วน สอง บวก i sin สาม พายส่วน สอง จากทฤษฎีบทของเดอมัวร์ จะได้ r กำลัง สาม วงเล็บ cos สาม ซีตาบวก i sin สาม ซีตาเท่ากับ แปด วงเล็บ cos สาม พายส่วน สอง บวก i sin สาม พายส่วน สอง ดังนั้น r กำลัง สาม เท่ากับ แปด และ สาม ซีตาลบ สาม พายส่วน สอง เท่ากับ สอง เค พาย นั่นคือ r เท่ากับ สอง และซีตาเท่ากับพายส่วน สอง บวก สอง เค พายส่วน สาม ดังนั้น z เท่ากับ สอง วงเล็บ cos วงเล็บ พายส่วน สอง บวก สอง เค พายส่วน สาม บวก i sin วงเล็บพายส่วน สอง บวก สอง เค พายส่วน สาม เมื่อ k เท่ากับ ศูนย์ จะได้ z หนึ่ง เท่ากับ สอง วงเล็บ cos พายส่วน สอง บวก i sin พายส่วน สอง เท่ากับ สอง i เมื่อ k เท่ากับ หนึ่ง จะได้ z สอง เท่ากับ สอง วงเล็บ cos เจ็ด พายส่วน หก บวก i sin เจ็ด พายส่วน หก เท่ากับลบรูทสามลบ i เมื่อ k เท่ากับ สอง จะได้ z สาม เท่ากับ สอง วงเล็บ cos สิบเจ็ด พายส่วน หก บวก i sin สิบเอ็ด พายส่วน หก เท่ากับรูทสามลบ i เวกเตอร์ที่แสดงรากที่ สาม ของลบ แปด i มีขนาด สอง หน่วย และเวกเตอร์แต่ละคู่ที่อยู่ในลำดับที่ติดกันทำมุม สอง พายส่วน สาม หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เท่ากันทุกคู่ ดังรูปนี้เลยค่ะ ต่อมาข้อ สอง นะคะ ลบ สอง รูทสามบวก สอง i เมื่อ n เท่ากับ สาม ให้ z เท่ากับ r วงเล็บ cos ซีตาบวก i sin ซีตาเป็นรากที่ สาม ของลบ สอง รูทสามบวก สอง i จะได้ z กำลัง สาม เท่ากับลบ สอง รูทสามบวก สอง i เนื่องจากลบ สอง รูทสามบวก สอง i เท่ากับ สี่ วงเล็บ cos ห้า พายส่วน หก บวก i sin ห้า พายส่วน หก จากทฤษฎีบทของเดอมัวร์ จะได้ r กำลังสาม วงเล็บ cos สามซีตาบวก i ไซน์สามซีตาเท่ากับ สี่ วงเล็บ cos ห้าพายส่วนหกบวก i ไซน์ห้าพายส่วนหก ดังนั้น r กำลังสามเท่ากับ สี่ และสามซีตาลบห้าพายส่วนหกเท่ากับ สองเคพาย นั่นคือ r เท่ากับ รากที่สามของรูทสี่และซีตาเท่ากับห้าพายส่วนสิบแปดบวก สองเคพายส่วนสาม ดังนั้น z เท่ากับ รากที่สามของรูทสี่วงเล็บ cos วงเล็บห้าพายส่วนสิบแปดบวก สองเคพายส่วนสามบวก i ไซน์วงเล็บห้าพายส่วนสิบแปดบวก สองเคพายส่วนสาม เมื่อ k เท่ากับศูนย์จะได้ z หนึ่งเท่ากับรากที่สามของรูทสี่วงเล็บ cos ห้าพายส่วนสิบแปดบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสิบแปด เมื่อ k เท่ากับหนึ่งจะได้ z สองเท่ากับรากที่สามของรูทสี่วงเล็บ cos สิบเจ็ดพายส่วนสิบแปดบวก i ไซน์สิบเจ็ดพายส่วนสิบแปด เมื่อ k เท่ากับสองจะได้ z สามเท่ากับรากที่สามของรูทสี่วงเล็บ cos ยี่สิบเก้าพายส่วนสิบแปดบวก i ไซน์ยี่สิบเก้าพายส่วนสิบแปด เวกเตอร์ที่แสดงรากที่สามของลบสองรูทสามบวกสองไอมีขนาดเป็นรากที่สามของรูทสี่หน่วย และเวกเตอร์แต่ละคู่ที่อยู่ในลำดับที่ติดกันทำมุมสองพายส่วนสามหรือหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเท่ากันทุกคู่ ซึ่งแสดงได้ดังรูปนี้เลยค่ะ ต่อมาข้อสาม สองลบสองรูทสามไอ เมื่อ n เท่ากับสี่ ให้ z เท่ากับ r วงเล็บ cos ซีตาบวก i ไซน์ซีตาเป็นรากที่สี่ของสองลบสองรูทสามไอจะได้ z กำลังสี่เท่ากับสองลบสองรูทสามไอเนื่องจากสองลบสองรูทสามไอเท่ากับสี่วงเล็บ cos ห้าพายส่วนสามบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสามจากทฤษฎีบทของเดอมัวร์จะได้ r กำลังสี่วงเล็บ cos สี่พายบวก i ไซน์สี่พายเท่ากับสี่วงเล็บ cos ห้าพายส่วนสามบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสามดังนั้น r กำลังสี่ เท่ากับ สี่ และ สี่ ซีตาลบห้าพายส่วนสามเท่ากับ สอง เคพาย นั่นคือ r เท่ากับรากที่สี่ของรูทสี่เท่ากับรูทสอง และซีตาเท่ากับ ห้าพายส่วนสิบสองบวกเคพายส่วนสอง ดังนั้น z เท่ากับ รูทสองวงเล็บคอส วงเล็บห้าพายส่วนสิบสองบวกเคพายส่วนสอง บวก i ไซน์ วงเล็บห้าพายส่วนสิบสองบวกเคพายส่วนสอง เมื่อ k เท่ากับศูนย์จะได้ z หนึ่งเท่ากับรูทสอง วงเล็บคอสห้าพายส่วนสิบสองบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสิบสอง เมื่อ k เท่ากับหนึ่งจะได้ z สองเท่ากับรูทสอง วงเล็บคอสสิบเอ็ดพายส่วนสิบสองบวก i ไซน์สิบเอ็ดพายส่วนสิบสอง เมื่อ k สอง จะได้ z สามเท่ากับรูทสอง วงเล็บคอสสิบเจ็ดพายส่วนสิบสองบวก i ไซน์สิบเจ็ดพายส่วนสิบสอง เมื่อ k เท่ากับสามจะได้ z สี่เท่ากับรูทสองวงเล็บคอสยี่สิบสามพายส่วนสิบสองบวก i ไซน์ยี่สิบสามพาย ส่วนสิบสอง เวกเตอร์ที่แสดงรากที่สี่ของสองลบสองรูทสาม i มีขนาดรูทสองหน่วย และเวกเตอร์แต่ละคู่ที่อยู่ในลำดับที่ติดกัน ทำมุม พายส่วนสองหรือเก้าสิบองศาเท่ากันทุกคู่ ซึ่งแสดงได้ดังภาพนี้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ยี่สิบเจ็ด วงเล็บคอสห้าพายส่วนสามบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสาม เมื่อ n เท่ากับสอง ให้ z เท่ากับ r วงเล็บคอสซีตาบวก i ไซน์ซีตาเป็นรากที่สองของยี่สิบเจ็ด วงเล็บคอสห้าพายส่วนสามบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสาม จะได้ z กำลังสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดวงเล็บคอสห้าพายส่วนสามบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสาม จากทฤษฎีบท เดอมัวร์ จะได้ r กำลังสอง วงเล็บคอสสองซีตาบวก i ไซน์สองซีตา เท่ากับยี่สิบเจ็ดวงเล็บคอสห้าพายส่วนสามบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสาม ดังนั้น r กำลังสองเท่ากับยี่สิบเจ็ด และสองซีตาลบห้าพายส่วนสามเท่ากับสองเคพาย นั่นคือ r เท่ากับรูทยี่สิบเเจ็ด เท่ากับสามรูทสาม และซีตาเท่ากับห้าพายส่วนหกบวกเคพาย ดังนั้น z เท่ากับสามรูทสาม วงเล็บคอสวงเล็บห้าพายส่วนหกบวกเคพายบวก i ไซน์วงเล็บห้าพายส่วนหกบวกเคพาย เมื่อ k เท่ากับศูนย์จะได้ z หนึ่งเท่ากับสามรูทสาม วงเล็บคอสห้าพายส่วนหกบวก i ไซน์ห้าพายส่วนหกเท่ากับ ลบเก้าส่วนสองบวกสามรูทสาม ส่วนสอง i เมื่อ k เท่ากับหนึ่งจะได้ z สองเท่ากับสามรูทสาม วงเล็บคอสสิบเอ็ดพายส่วนหกบวก i ไซน์สิบเอ็ดพายส่วนหกเท่ากับเก้าส่วนสองลบสามรูทสามส่วนสอง i เวกเตอร์ที่แสดงรากที่สองของยี่สิบเจ็ดวงเล็บคอสห้าพายส่วนสามบวก i ไซน์ห้าพายส่วนสาม มีขนาดสามรูทสามหน่วย และเวกเตอร์ทั้งสองมุม พายหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ซึ่งแสดงได้ดังภาพนี้ค่ะ